สวนของเรานะครับวิจัยปลูกเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยสำหรับภูพานเฮนะครับภูพานเฮเป็นพืชตระกูลปาล์มชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถบริโภคได้ทั้งยอดและก็ผล ตัวนี้นะครับเป็นพืชเศรษฐกิจของแถบลาตินอเมริกา สามารถนำมาปลูกในดินแดนของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีสำหรับผลนะครับผลภูพานเฮนี่ได้ชื่อว่า Egg Tree มีโปรตีนสูง ให้พลังงานสูง อีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ Viagra Tree ส่วนยอดของเขาก็ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยนะครับ มีรสชาติอร่อย หวานหอม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การปลูกนะครับจะมี สอง ลักษณะนะครับ ถ้าเราปลูกเอายอดจะอยู่ในระยะคือหนึ่งคูณสองเมตร ตัวนี้ก็ประมาณ แปดร้อย ต้นต่อไร่ ปลูกเอาผลนะครับ ระยะต่ำสุดก็คือสี่คูณสี่ ปีที่สามนะครับ ก็จะให้ผลออกมา ยอดตัวนี้นะครับมีรสชาติอร่อยนะครับ ไม่เปลี่ยนสีไม่เหมือนยอดมะพร้าว แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนี่ได้เป็นเดือนๆนะครับ หรือขึ้นเชลฟ์แปรรูปมาแล้วไม่คล้ำไม่ดำ มีความหวานอร่อยมากกว่ายอดมะพร้าว
อือหือ นิ่ม หวานมันกรอบ อือหือ อร่อยครับ
หวานไหม
หวานครับ
อ้าว
มันเลยครับ กินสดๆได้เลย
ก็นี่คือยอดของเขานะครับ รับประทานปรุงเป็นอาหารก็จะอร่อยนะครับ
อืม ครับ
ลักษณะเด่นของต้นภูพานเฮนะครับ เราจะเห็นอรรถประโยชน์ของเขานี่มากมายนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือหนึ่งต้นของเขามีความสวยงามนะครับ ใบของเขาคล้ายๆกับใบของ foxtail นะครับ แต่ของเขาไม่ได้ขึ้นเป็นต้นเดี่ยวเหมือน foxtail อย่างเดียว เขาจะมีฉัตรของต้นแม่ ต้นลูก ต้นหลาน ต้นเหลนลงไปเรื่อยๆนะครับ แตกกอแตกหน่อไปเรื่อยๆสองผลของเขานะครับ ได้ชื่อตัวหนึ่งก็คือ Egg Tree นะครับ ในเรื่องของโปรตีนของเขาสูงมาก Viagra Tree ตัวนี้สารอาหารที่มีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงสุขภาพ ตัวที่สามนะครับ นั่นก็คือตัวยอดของเขานะครับ สามารถตัดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ต้นไม่ตายนะครับ ตัดแม่เหลือลูก ตัดลูกเหลือหลาน ตัดหลานเหลือเหลนเหลือโหลนนะครับ ในยุโรปและอเมริกาเนี่ยสั่งนำเข้ายอดพืชตัวนี้ในลักษณะขวดนะครับนำเข้ามูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วมหาศาลมากนะครับ ผมก็เลยนำมาศึกษาวิจัยเพื่อที่จะให้เป็นพืชเศรษฐกิจสำหรับเกษตรกรชาวบ้านเราทั่วไปนะครับ พืชตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นแปลงขนาดใหญ่หรือปลูกจำนวนเยอะนะครับ บ้านเดียว บ้านทั่วไปปลูกไว้เถอะครับ บ้านละต้นสองต้นนะครับห้าหกต้นนะครับ ปลูกเอาไว้เพราะอะไรเราสามารถตัดยอดของเขานะครับนำมาทานผลนำมาใช้ประโยชน์ในการทานนะครับ และเป็นต้นตกแต่งในบ้านของเราได้อย่างดี ดีกว่าที่เราจะปลูกไม้ประดับชนิดอื่น ที่ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ใด ๆ เลย เราก็ยังปลูกกัน แต่ถ้าปลูกตัวนี้คุณได้ทั้งสวยงาม ได้ทั้งผลได้ทั้งยอดครับ
ค่ะสำหรับท่านสมาชิกภูพานเฮทุกท่านนะคะ ท่านใดที่กังวลนะคะว่าปลูกแล้วจะไปขายที่ไหน ขายอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นทั้งผลและยอดนะคะ ตรงจุดนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ ทางสวนไม่นิ่งดูดายทางสวนตอนนี้ก็สร้างทั้งลายผลิตฐานการผลิต แล้วก็เชนต่างๆ ที่จะออกไปไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพ เทรนทางด้านเครื่องดื่ม อาหาร ทั้งคาวและหวาน แล้วก็ในด้านของคีโตนะคะ ซึ่งเราวางแผนการผลิตไว้ทั้งหมดแล้วสำหรับท่านที่ปลูกมั่นใจได้เลยค่ะว่าผลผลิตที่ท่านปลูกแล้วจะนำไปขายให้ใคร จุดแรกเลยนะคะ ทางสวนยินดีรับซื้อไม่ว่าจะเป็นทั้งยอดและผล เราจะก้าวไปพร้อมกันนะคะ มีตลาดแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวล ค่ะ ขอบคุณค่ะ